คิดถึงแทบแย่
ฮะ
คิดถึงแทบแย่
หนูคิดถึงแทบแย่เลยเหรอลูกคิดถึงพี่เบลทุกวันเลยเหรอ
แล้วเห็น
เหรอ
พี่เบลประกวดด้วย
เห็นพี่เบลประกวดด้วยและได้เชียร์ไหม
หนูได้เชียร์
หนูได้เชียร์ด้วยเหรอหนูตะโกนว่าอะไร
สู้
สู้สู้
หนูดูในโทรศัพท์
เหรอพี่เบลใส่ชุดสีอะไร
สีขาว
สีขาว ใช่ชุดนั้นไหม จริงเหรอโอ้โห เขาได้ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งโอ้โห น้องรู้จริง ไหนเต้นดิลูกเต้น <laughs>
พี่เบลไลฟ์สด
ใช่ สนิทกันไวมากงง <laughs> น้องบอกว่าน้องรู้จักเบลค่ะ วันแรกที่เจอกัน ทำไมต้องเป็นเบลกับพี่เชลแล้วก็เบลกับพี่อิงฟ้า มันเลื่อนให้เองอะ ไปด้วยคนไทยไม่ทิ้งกัน เลยดิ เหยินได้ปะ ของดีไม่ได้มีบ่อยๆ เหยินน่ะ ปวดพี่คนสวยเลยดิ โอ้โหผู้ติดตาม53คนเองอะคนดู 1,700 คนน่ะ ไม่ติดตามเก้าหน่อยเหรอ ขอทางเข้าด้อมคู่ค่ะ ได้ดิได้ดิ พัทลุงมีอะไรดีหรอ จริงหรอ โดนทิ้งอีกแล้ว สามท่าก่อนไป หน้ายักษ์ น้องเบลน้องเชลน่ารักจังหลงไม่ไหวแล้วยูบรอซีรีส์หนูนะ รอเล่นด้วยกันอยู่ค่ะ ก่อนไปยิ้มกว้างให้ทีหนึ่ง พรุ่งนี้มาไลฟ์อีกไหมไลฟ์ มีเด็กคิดถึงพี่ก็สวยฮอปฮอป ไม่ใช่อะไรจะไปโทรหาลูก ลูกไม่รับโทรศัพท์อ่ะ ลูกไม่รับโทรศัพท์ เว็บแรกด้วยพี่อิงฟ้า เว็บสองล่ะคะ ดูมาดูพี่รายแรกเลย ลูกไม่รับโทรศัพท์ ลองโทรหาแม่ดูค่ะ โทรหาแป๊บ ไม่มีใครรับสายเลยสักคน โทรหาแม่อยู่โทรหาลูกด้วยไม่มีใครรับเลยสักคน30 วิแล้วอ่ะ เชลเชลนอนแล้วเหรอญี่ปุ่นตี 1แล้วลูก จริงเหรอ กำพร้าแน่ <laughs> ญี่ปุ่นเวลาต่างจากไทย เยอะเลยเหรอ5 ทุ่มในเที่ยงคืน5 ทุ่มจริง ชั่วโมงเดียวเองญี่ปุ่นเร็วกว่าไทย2 ชั่วโมงไม่มีใครรับสายเลยสักคน จบ ลูกหนีเที่ยวแล้วแน่เลย ฮัลโหล อยู่ไหนอ่ะ
คลองสี่
ฮะ
อยู่รังสิตเนี่ย
ทำอะไร <laughs> มาร้านผู้ใหญ่ <laughs> อยู่กับใคร ใครวะ ใครอยู่ เอาเหรอเหงาไหม ชวนหน่อยดิ เออ มาพรุ่งนี้มาบ้านพี่ดิ ช่วยสิ จริงอะ 3-4 โมงก็คือคึกแล้ว6 โมงนี่ยังติด อยากมากี่โมง ไม่แต่ว่าถ้าหนูมามันจะฮอตเกินนะหนูจะไหวใช่ไหม คนเขาจะลุมหนูนะ ว่าหนูดังมากหนูโอเคใช่ไหม อะไรนะอะไรนะพูดอีกทีสิ
เขาก็ลุมลุมก็ไม่เป็นไรเขาลุมเขาก็ลุมครั้งเดียวลุมเสร็จเขาก็จะปล่อยวาง
<laughs> พอเขาลุมหนูเสร็จเขาก็จะปล่อยวางเนาะ
ใช่เพราะว่าเขาลุมพี่เบลเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะเขาก็เลยไม่ลุมอีก
แล้วพรุ่งนี้หนูเอา BM มาไหมล่ะจะได้ แป้งเปิ้งอะไรจะได้เจิมหน่อย
อืมบีเอ็มหรอ หนูนั่งแท็กซี่ไปดีกว่า
<laughs> นั่งแท็กซี่เหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวส่งโลให้นะ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ นี่วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยวันนี้เหงามากเลยอ่ะ ที่บ้านหนูไม่มีใครผ่านเลยเหรอหนูไม่ได้ผ่านใครเลยเหรอ ไม่เหมือนบ้านพี่เลยอ่ะบ้านพี่อ่ะสาดกันตูมตูมโคมโคมเลยอ่ะ ใช่บ้านพ่อติดถนน รวย เอาเลยมารวย บ้านหนูอะรวย ก็บ้านหนูมัน10 กว่าล้านไงบ้านหนูมันอยู่ในแบบในซอยลึกอ่ะใครเขาจะไปผ่านเหรอ เมืองลับแล บ้านหนูเป็นเมืองลับแลเหรอ
พี่เบลอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวตอนนี้อยู่ข้างล่างบ้าน
จริง แล้วทำอะไรอยู่แล้วพี่ก๊อฟล่ะ
พี่ก๊อฟไม่ได้มา พี่ก๊อฟไปเที่ยว
แล้วพี่ชายอ่ะ
ฮะ
พี่ชายหนู
พี่ชายทำกับข้าวอยู่นี่ แต่ปิดแล้วปิดครัวแล้วปิดครัวแล้ว คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
แล้วใครเป็นคนขายของแล้วใครเป็นคนขายร้านอ่ะ
เชฟไงเชฟแฟนพี่
เลิศมาก
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พี่ทักก็คิดถึง
ฮะ
พี่ทักบอกว่าพี่ฝนส่งรถไฟให้ด้วย
ใคร
พี่คุณขับรถไฟให้พี่ครับ
จริงเหรอ โอ้โหเขาไปเอาตังค์มาจากไหนวะน่ะ
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชวนพี่ตั๊กไปด้วย
โอเค อ่ะโอเคเที่ยวให้สนุกนะ
โอเคค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะมึง อย่ากินเยอะนะคะ อย่าออกนอกลู่นอกทางนะคะ
ร้านอยู่ตรงข้ามบ้าน
เออร้านอยู่ตรงข้างบ้าน <laughs> โอเคค่ะเจอกันนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ ลูก รับโทรศัพท์พ่อแล้วเรียบร้อย แฟนพี่ชายเป็นเชฟพี่เบลเจนละครเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะชอบชวนโดเนียด้วยเออ เก็บจนท้อทุกอย่าง ที่ฝันคงจบลง ใช่ไหม เธอให้ผมซบที่ไรเธอให้ผมซบที่ไรถ้าวันหนึ่งถ้าเธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใครมันไม่ได้จบที่ใจไม่ได้จบที่ใจถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายไม่รู้ว่าเป็นนรกหรือว่าสวรรค์ขึ้นไป ขอเพลงหากว่าฉันได้ครอบครองหากว่าฉันได้ครอบครองดวงใจ ของเธอฉันคง โดนตำรวจล่าแน่ เล่นกับใจหนูที่อยู่บนฟ้า ฉันก็จะคว้า เอา บอกเคยสนคำว่าเพราะมันกินแทนเขาบ่ได้ ขวากน้ำที่มันขวางทาง หนึ่งเพลงให้อามชุตตี้ หน้าท้องน้อยน้องแห้งอยากให้อ้ายเข้ามาซอยน้องอยากให้ลองปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่ ก็เมื่อวานคอนเสิร์ตมันบอกว่า หนูมอบเพลงนี้ให้กับพี่กชเบลนะคะให้กับพ่อ แล้วมาร้องเพลงนี้ให้เบล แล้วก็ยกตัว <laughs> สนิทกันไวมากคนไทยสนิทกันไวเกินเขาไม่รู้น้องเขาเดินมาขอไก่ ลูกใคร ไม่รู้
ลูกแม่
ลูกแม่ไหน
แม่ที่เป็นเพื่อนกับ
ลูกแม่ที่เป็นเพื่อนกับพี่หรอ หรอหนูชื่ออะไร
ด้า
ด้า
ฮอนด้า
ฮอนด้า
แพนด้าฮอนด้า
ฮอนด้าฮอนด้าไอเป็นด้า
ฮอนด้า
ฮอนด้า
ฮอนด้าใช่แล้ว
ฮอนด้า พี่ชื่อ วันด้า
ไม่ใช่
พี่วันน่ารักมากสวยเอ้ยหนู หมดแล้วลูก เป็นไฟเอาลูกกินเป็นไฟกินเป็นไฟ กินได้ค่ะกินได้กินได้กินได้แกล้งน้อง กินได้กินได้กินได้ลูกขอบคุณครับอร่อยไหมลูกเล่นน้ำมันหิวนะลูกเนาะ แม่ไม่ซื้อให้กิน เป็นไฟลูกเป็นไฟเป็นไฟ
เมนี้อยู่
ไก่ป๊อปเหรอ โอ้ชิ้นสุดท้ายพอดีเลย ชิ้นสุดท้ายพอดีเลย อร่อยไหม อร่อย
แค่สุดเหรอ
ฮะ
แค่สุดเหรอ
เอาไหมเอาไหม ไม่เอาแล้วพี่กินแล้วไม่เอาแล้ว อยากเป็นไก่ที่พี่กิน ฮะ เนี่ยเหลือวิงแซ่บกินไหมมันเผ็ดมันเผ็ดไม่กินใช่ไหมลูกไม่กินเนาะ โอเค
กินเผ็ดได้แต่หนูไม่อยากกินเผ็ดมาก
หนูกินเผ็ดได้แต่หนูไม่ได้กินเผ็ดมาก
ได้
โอเคให้พี่เบลขอนะ โอเค
พี่เบลได้สุกเหรอ
กัดไปแล้ว เหลือเป็นไฟ นักเก็ตหมดเกลี้ยงเลย <laughs> นักเก็ตเกลี้ยงเลย เอาไหม ไม่เอานะ <laughs>